ในทุกๆครั้งที่เราเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจประจำวัน และนั่งมองไปรอบๆตัวเรา จะมีมุมบางมุมหรือพื้นที่เล็กๆบางพื้นที่ ที่เราสามารถใช้เวลาอยู่ด้วยอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย แล้วถ้าหากพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่เราจัดเตรียมไว้เพื่อต้นไม้จิ๋วขนาดเล็ก มีลักษณะคล้ายก้อนหิน หลากหลายสีสันอย่างเจ้าไลทอป มันคงจะพิเศษมากๆเลยใช่ไหมครับ สำหรับฤดูกาลนี้ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องราวและประสบการณ์การเลี้ยงดูเจ้าต้นไลทอปว่าเขามีความพิเศษ มีความยากง่ายแค่ไหนในการเลี้ยงดู และรวมไปถึงปัญหาต่างๆตลอดช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมา ในการเลี้ยงไลทอปในภูมิอากาศแบบบ้านเรา ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเปิดโลกไลทอปด้วยกันนะครับ เมื่อย้อนเวลากลับไป ถ้าพูดถึงไลทอปและชื่อเสียงที่กล่าวอ้างกันไว้ เราจะได้ยินว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงยาก ตายง่าย และเป็นต้นไม้ปราบเซียน ผมจึงอยากจะทดสอบความยากอันนั้นด้วยตัวของผมเอง และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มที่ทำให้ผมได้ก้าวเข้ามาในโลกของไลทอปครับ แต่ก็ยังมีคำถามต่างๆมากมายผุดขึ้นมาในหัวตลอดเวลา และไม่สามารถหาได้ในโลกออนไลน์ นอกจากการทดลองปลูกด้วยตนเอง และการทดลองนั้นก็มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่เราต้องจับจ่ายไป เพื่อให้ได้ต้นไม้มา หรือจะเป็นเวลาที่เราต้องใช้ไปในการสังเกตช่วงเจริญเติบโตในแต่ละฤดูกาล รวมไปถึงต้นไม้ที่ต้องจากเราไปต้นแล้วต้นเล่า แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้อะไรดีๆกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่น ความรักที่เราได้มอบให้แก่ต้นไม้ของเรา เพื่อให้เขาอยู่ด้วยกันกับเราไปนานๆ และเติบโตไปพร้อมๆกันกับเรานั่นเองครับ และในวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจ อยากจะลองก้าวเข้ามาสู่โลกของไลทอปจึงพลาดไม่ได้เลย ที่จะเข้าใจช่วงของการเจริญเติบโตในแต่ละฤดูกาลของไลทอป และเมื่อนำมาปลูกเลี้ยงในภูมิอากาศแบบบ้านเรา ที่ช่วงกลางวันยาวกว่าช่วงกลางคืนค่อนข้างเยอะตลอดทั้งปี อากาศเย็นแค่ไม่กี่เดือน ไลทอปของเรา เขาจะมีการปรับตัวอย่างไรกับความท้าทายที่ได้กล่าวมานั่นเองครับ ไลทอปจะมีช่วงการเจริญเติบโตในแต่ละฤดูกาลหลักๆอยู่4ระยะ ระยะแรกคือระยะพักตัว ระยะที่2คือระยะให้ดอก ระยะที่3คือระยะสร้างใบใหม่ และระยะที่4คือระยะผลัดใบตามลำดับ และจะหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ งั้นเราไปทำความรู้จักในแต่ละระยะกันดีกว่านะครับ ระยะพักตัว ไลทอปจะพักตัวในช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าว อุณหภูมิกลางวันและกลางคืนไม่ค่อยแตกต่างกันมาก โดยไลทอปเขาจะปรับตัวโดยการหดตัวของเซลล์ให้แข็งและเหนียว เพื่อป้องกันรังสีความร้อนจากภายนอก โดยไลทอปแต่ละสายพันธุ์ ช่วงความไวต่ออุณหภูมินั้นจะไม่เท่ากัน บางต้นจะย่นมาก บางต้นจะย่นน้อย และเท่าที่สังเกตได้ ต้นใหญ่จะเหี่ยวและย่นเยอะกว่า ถือเป็นสัญญาณที่ดีในช่วงที่ต้นไม้มีการพักตัว และในระยะการพักตัวนี้ควรปล่อยให้ดินแห้ง ถ้าต้นไม้เหี่ยวย่นมากๆ ควรให้น้ำแค่รักษาความชื้นที่ผิวดินก็เพียงพอ เพราะถ้ามีการให้น้ำมากๆ ในช่วงพักตัวของไลทอปอาจจะทำให้ต้นเน่าได้ เนื่องจากความร้อนสะสมในดินและอากาศ อีกทั้งยังเป็นการรบกวนวงจรการเจริญเติบโตของเขานั่นเอง ในช่วงหน้าร้อนนี้ พยายามหาที่วางไลทอปในที่เย็นๆ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ช่วยได้มากๆเลยทีเดียวครับ ระยะให้ดอก ไลทอปที่จะสามารถให้ดอกได้ ต้องมีอายุประมาณ 2-3 ปี เมื่ออากาศเริ่มเย็นลง ต้นไม้จะเริ่มตื่นขึ้น ในช่วงของปลายฝนต้นหนาว ไลทอปจะเริ่มแทงยอดดอกออกมา เราจะเริ่มทำการรดน้ำ และเพิ่มปริมาณน้ำในครั้งต่อๆไป สาเหตุเนื่องจากรากเขาแห้งจากการพักตัวมานาน การที่เราจะให้น้ำทีละเยอะๆแบบทะลุก้นกระถางนั้น อาจจะทำให้ไลทอปปรับตัวไม่ทัน ระบบรากยังไม่พร้อมกับการรับมือ สำหรับปริมาณน้ำและความชื้นทีละมากๆ อาจทำให้ต้นเน่าได้ครับ ส่วนต้นที่ไม่มีดอก ให้สังเกตจากช่วงเดือนที่อากาศเริ่มเย็นสบายๆในตอนกลางคืน ก่อนเข้าฤดูหนาว เราก็จะเริ่มปลูกต้นไม้โดยการรดน้ำหน้าดิน แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำในสัปดาห์ต่อๆไป จนไลทอปเริ่มตึงครับ ระยะสร้างใบใหม่ เป็นระยะที่ต้นไม้เข้าสู่การพักตัวชั่วคราว หลังจากที่ดอกเริ่มแห้งลง ไลทอปจะทำการสร้างใบใหม่อยู่อย่างเงียบๆ โดยใช้พลังงานจากใบเก่า ส่วนเรื่องระยะเวลาของแต่ละต้นนั้นไม่เท่ากัน ต่อให้เป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ตาม บางต้นอาจจะใช้เวลานานและเริ่มผลัดใบกลางปีหน้า ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในสภาพอากาศแบบบ้านเรา สำหรับต้นที่ไม่มีดอก เขาก็จะสร้างใบใหม่ได้เช่นกัน โดยต้นจะค่อยๆเริ่มเหี่ยวย่น สีดูซีดลง ไม่สดใสแบบที่ผ่านมานั่นเองครับ ระยะผลัดใบเป็นระยะที่ใบใหม่แทรกออกจากใบเก่า และใช้สารอาหารจากใบเก่า เพื่อให้ใบใหม่เจริญเติบโต ในระยะนี้เพื่อนๆสามารถงดน้ำได้ยาวๆ จนกว่าใบเก่าจะแห้งสนิท ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนแล้วแต่สายพันธุ์ และความพร้อมของแต่ละต้น พอใบเก่าแห้งสนิท ต้นใหม่ยังไม่พร้อมรับปริมาณน้ำมากๆ พอต้นใหม่ยังไม่แข็งแรง อาจจะทำให้เน่าได้ เราควรรดน้ำทีละน้อย เพื่อกระตุ้นรากชุดใหม่ แล้วค่อยเพิ่มปริมาณน้ำสำหรับครั้งต่อๆไป แต่โดยปกติแล้ว ต้นที่ผลัดใบเสร็จจะตึงไปได้หลายเดือน โดยไม่มีความจำเป็นที่ต้องให้น้ำแต่อย่างใด และเมื่ออากาศเริ่มร้อน ต้นใหม่ก็จะเริ่มย่น เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่โหมดหน้าร้อน และหน้าฝนอันแสนยาวนานของเราต่อไปครับ นอกจากเราจะทราบวงจรชีวิตคร่าวๆของเจ้าไลทอปแล้ว ปัจจัยพื้นฐานอีก 3 อย่างหลักๆที่เราควรพิจารณาร่วมด้วยคือ แสง ดิน และน้ำตามลำดับครับ เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องของแสง ไลทอปต้องการแสงอย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงต่อวัน หรือพื้นที่ที่มีความสว่างที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะสามารถจัดหาให้เขาได้ โดยเฉพาะช่วงอากาศเย็นที่ค่อนข้างสั้นอย่างประเทศไทยของเรา เนื่องจากไลทอปเป็นพืชที่สังเคราะห์แสงแบบแคม เขาจะผลิตสารตั้งต้น และมีการเปิดปากใบในตอนกลางคืน ที่มีอากาศค่อนข้างเย็น เพื่อสังเคราะห์แสงในเวลากลางวัน นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเจ้าไลทอปของเราสามารถอยู่รอดได้ในพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง เป็นระยะเวลานานๆครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของดิน เนื่องจากในพื้นที่ธรรมชาติของไลทอปส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง และพบการเจริญเติบโตของไลทอปได้ตามรอยแตกของภูเขา หรือพื้นที่ที่ประกอบไปด้วยหิน กรวด และทรายที่มีสารอินทรีย์วัตถุค่อนข้างน้อย แต่เป็นที่แน่นอนว่าเมื่อเรามีการนำไลทอปมาเลี้ยงหรือขยายพันธุ์ด้วยมนุษย์ การปรับสูตรดินต่างๆ จึงเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย แต่หัวใจสำคัญก็คือ ดินต้องโปร่ง โล่ง ระบายน้ำได้ดี มีสารอินทรีย์วัตถุน้อย เหตุผลก็เพราะว่า เพื่อลดการสะสมความชื้น และลดอัตราการก่อให้เกิดเชื้อราในฤดูที่มีความชื้นสัมผัสสูงๆ อย่างเช่น ฤดูฝน หรือฤดูหนาวเป็นต้นครับ และเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของน้ำ เพื่อนๆอาจจะถามว่าไลทอปต้องการน้ำมากแค่ไหน และรดน้ำแบบไหนจึงจะเหมาะสมที่สุด คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละคนครับ บางพื้นที่ร้อนชื้น บางพื้นที่ร้อนแห้งแล้ง การให้น้ำของผมนั้นจะอ้างอิงจากช่วงการเจริญเติบโตของไลทอปเป็นหลัก สำหรับต้นที่เราปลูกเลี้ยงครบปี และผ่านช่วงเวลาตลอดทั้ง 3 ฤดูกาลมาแล้วนั้น เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง ทำให้เราสามารถเรียนรู้การให้น้ำว่า แบบไหนเหมาะสมกับพื้นที่ของเรา และเหมาะกับไลทอปต้นไหนอย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ในปีที่ผ่านมา มาดูแลสมาชิกใหม่ๆ ในปีต่อๆไปในแบบฉบับของเราที่ไม่เหมือนใครนั่นเองครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมด ปัญหาสำหรับการเลี้ยงดูก็มีไม่น้อยเช่นกันครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมคอลเลกชันของผมที่มีปัญหาในการเจริญเติบโตในปีที่ผ่านมา แล้วระบุถึงสาเหตุ พร้อมทั้งการดูแลของต้นที่มีปัญหาเหล่านั้นไปพร้อมๆกันครับ เรามาเริ่มกันที่อาการต้นสุก คืออาการที่ต้นเละหรือเปื่อยเป็นน้ำเนื่องจากไม่สามารถปรับตัวในสภาพอากาศร้อนบางช่วงในบ้านเรา และอาการต้นเน่าเกิดจากความชื้นสะสมในดินเป็นระยะเวลานานๆ ทั้งอาการต้นสุกและต้นเน่านี้เมื่อเกิดขึ้นเราแทบจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่ปรับวิธีการเลี้ยงดูให้เหมาะสมในโอกาสต่อไปครับ รอยแผลจากการโดนกัด คือเมื่อเกิดรอยแผลแบบนี้ เพื่อนๆต้องดูแลไม่ให้แผลโดนน้ำ และรอจนกว่ารอบของการผลัดใบเขาจะมาถึง เพื่อให้ได้ใบใหม่ที่สวยเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมครับ ต่อมาคือ รอยไหม้จากแสงแดด เกิดจากการที่ต้นไลทอปอยู่ท่ามกลางแสงแดดจ้าและแรงเป็นเวลานานๆ ถ้าแดดไหม้แค่บางส่วน ต้นไม้ยังสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ และสามารถผลัดใบได้เช่นกันครับ อาการผลัดใบช้า คือต้นไม้ที่เริ่มผลัดใบในช่วงฤดูร้อน และมีการพักตัวร่วมด้วย ทำให้จังหวะการผลัดใบชะงัก และใช้เวลานานเกินกว่าปกติ ผมจะรอดูอาการเขาอีกสักระยะหนึ่ง ค่อยพิจารณาตัดใบนอกออกครับ ส่วนลำต้นยืดเป็นอาการที่พบได้บ่อย ต่อให้ได้รับแสงมากก็ตาม สำหรับต้นนี้ผมมีการล่อรากในช่วงกำลังผลัดใบ ทำให้ต้นไม้ได้รับปริมาณน้ำมากเกินไป ทำให้ต้นใหญ่พุ่ง ยืดยาวเกินกว่าปกติครับ อาการผลัดใบช่วงล่างก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เจอได้สำหรับต้นไม้ ที่ได้รับน้ำช่วงผลัดใบมากเกินไปสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา ในฤดูกาลนี้ต้นไม้เลยปรับตัวลดขนาดของตัวเอง เนื่องจากการเจริญเติบโตที่โดนรบกวนจากปีที่แล้ว ส่วนต้นสุดท้ายคือต้นใหญ่ที่ไม่มีการผลัดใบเลยในปีที่แล้ว ต้นไม้มีการพักตัวตลอดหน้าร้อนและหน้าฝน พอปีนี้อากาศเริ่มเย็นลง เขาเลยให้ดอกและใบใหม่มาพร้อมกัน สำหรับเคสนี้ ผมคงปล่อยให้เขาดูแลและใช้พลังงานจากใบเก่าตามสภาพที่เขาไหวครับ และสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มปลูกหรือสนใจไลทอป ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ของผมจะไขข้อสงสัยในบางสิ่งบางอย่างได้ไม่มากก็น้อย และขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับโลกของไลทอป และดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ